สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ พ่อดื่มนมกินขนมตอนเช้านะคะ โอ้โหเยอะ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 
อืม
หยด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 สงสัยต้องใช้ผ้ากันเปื้อนแล้วมั้งเวลากิน
อืม
<laughs> พ่อดื่มหยดเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเช็ดเอาเช็ดเอา พ่ออย่ากระดกเยอะดิถ้ากระดกเยอะมันจะมันจะหกจะล้นปาก
อืม
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ
ลงเยอะ
<laughs> พ่อพ่อเพิ่งออกจากห้อง ไอ ซี ยู มาได้ห้าวันนะคะวันนี้วันที่ห้า <laughs> ไปเข้าห้อง ไอ ซี ยู ตั้งแต่วันที่สามสิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแล้วก็หมอหมอให้ออกมาได้ตอนห้าวันที่ห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พอแข็งแรงขึ้นหมอเลยให้กลับบ้าน ตอนนี้กำลังกินนมขนมเอ้ยดื่มนมกินขนมปะขนมเค้ก ช่วงเช้านี้กิน
ลงเยอะ ลงเยอะ
อืมไม่เป็นไรเดี๋ยวเช็ดเอา เดี๋ยวเช็ดเอา เดี๋ยวเป็นหนังเดี๋ยวเป็นหนัง นี่ใครคุณหมอนข้าง Channel ค่ะ
อืม
คุณหมอนข้าง Channel
อืม เออ
สวัสดีค่ะคุณหมอนข้าง Channel พ่อชูสองนิ้วให้ <laughs> สวัสดีค่ะ พี่ภาคป่ะคะสวัสดีค่ะ พ่อเพิ่งออกจากห้อง ไอ ซี ยู มานะคะห้าวัน <laughs> พ่อเข้าห้อง ไอ ซี ยู วันที่สามสิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันนี้เพิ่งออกมาได้ห้าวันนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ พ่อจ๋า คุณหมอนข้างชาแนลบอกสวัสดีครับ ให้ชูสองนิ้วมาสองอัน <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> พ่อแข็งแรงขึ้นแล้ว กลับมาได้ห้าวัน <laughs> พ่อเดี๋ยวมันไปทำเตรียมข้าวให้ก่อนนะ นะ พ่อนั่งกินไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ ดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณ V E A อะไรนะ <laughs> คุณวิว อะไร เดี๋ยวนะคะ มองไม่ค่อยเห็น สวัสดีค่ะ คุณ V I E N G S A M A L บอกดีค่ะ <laughs> แล้วก็สวัสดีค่ะคุณ D O M Studio ที วี Max ปห้าอะไรนะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อนะคะ ขอบคุณมากค่ะ พ่อเดี๋ยวมันไปเตรียมข้าวให้นะ อืมอืมมันหก เดี๋ยวไปเตรียมข้าวให้นะ แล้วก็นะ นะ โอ้ยกระชอกกระชอก สวัสดีค่ะ คุณวี คุณ V I E N G บอกว่าหายเร็วๆนะคะ พ่อจ๋า เอ้ยพ่อชูสองนิ้ว <laughs> ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวไปเตรียมข้าวให้พ่อก่อน